โอ้ไททันนะครับ ไททันคันนี้มี traction control นะ สบายสบาย เอ้ยมียกล้อด้วย traction control เอาอยู่ครับ ขึ้นตรงๆได้เลยครับ นี่ก็ traction โอเค มาเลยครับ สวยสวย มาเลยไปเลย มา พวงมาลัยขวานิด ขวานิดโอเค มาเลยครับ มาเลย มาเลย เออ ตรงมาเลยครับ หลบไอเนี่ย หลบกิ่งไผ่ ลงเบาๆปื๊ดตึมโอเคพวงมาลัยขวาหน่อย โอเคครับ ไม่ใช่อะไรนะ หลบกิ่งไผ่ <laughs> ข้างหลังพ้นหมดแล้วครับ
อย่ายกครับอย่ายก
อันนี้คือเรียกว่าโค้งท่อ สบายจริงคันนี้ แต่งมาลุยต้องได้ลุย แอร์ เปิดแอร์เย็นๆ
ก็ไม่มีปัญหาหรอก
เปิดแอร์เย็นๆ
สบายไปเลย ไม่มีอะไรเลย
เปิดแอร์เย็นๆอ่ะ
โอ้ยใช้มือเดียวเล่นเลย
<laughs>
โอ้ยตายแล้วเห็นไหม
เปิดแอร์เย็นๆอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
เขาหมุนพวงมาลัยลูกมือเดียว ปากเฉยเลยอ่ะ
ไททันป่าพิชัย นี่ ดูห้องเครื่อง อันนี้ไม่เดิมเลย ห้องน้ำห้องหม้อน้ำ
เจอที่จะใส่น้ำฉีดน้ำแล้ว เขาวางอยู่นี่
อันนี้ปืนฉีดน้ำไม่ใช่ ไอ้ที่ฉีดน้ำมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไงเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ได้ก็ย้ายขึ้นมานี่
เห็นว่าจะมานี่แล้วเห็นที่แล้ว ถ่ายแล้ว
อันนี้ปั๊มลมอยู่นี่ แอร์ล็อกหน้า
ผมยังไม่มีที่ใส่เลย
นี่นะครับ อันนี้แอร์ล็อกหน้า น่าจะของ ARB แน่ใจ แบตลิเธียม
เครื่องใหม่
หม้อน้ำ สรุปสายรัดแบบนี้ดีสุดแล้ว <laughs> นี่ฮะ นี่ ยาง BF นะครับ All Terrain KM3 ฟ็อกนะครับ ใช่ หน้าหลัง อันนี้ โป่งขึ้นมาอีกนะครับ นี่แอร์ล็อกหน้าหลัง ไม่ใช่แอร์ล็อกหน้าข้างหลังเป็น diff lock ครับ ประมาณนี้ นี่ฮะ diff lock ไททันนะฮะ นี่นะ255 8.85 R16 ใส่ขอบ16 winch หลังนะครับ winch หลังเป็นของไฮวิน winch หน้าเป็นของวอนตัวน่าจะเป็นตัว 8-9 หมื่นประมาณนั้น นี่ดูเชือกซะก่อน นี่ตัววอนตัวน่าจะตัวท็อป ประมาณนี้ โอเค น่าจะได้ไอเดีย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ